โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
อุ้ยข้าวฟ้าจะหมดว่ะ
เอ้ยข้าวจะหมดเหมือนกันนะ
ดาวทำไมรถดาวแบบว่า
มันจะบักไหมอะกินอาหารบนรถอะ
รถเลือดเต็มเลยอ่ะ
มันกินได้ใช่ไหมบนรถอะอาหาร
เล่นกินได้ค่ะ
โอเค
ตัดสายเดียวเดียว ฮัลโหลที่รัก
เวลาที่เธออยู่ไหน
คิดถึงที่รักที่สุดในโลกเลยค่ะ เขาอยู่บนถนนค่ะ
เขาอยู่บนถนนเหมือนกัน
เขาอยู่เลนเหลืองที่รักอยู่ไหน
เขาอยู่ขายปลา
ยังมาหาเขาเลนเหลืองแล้ว
เขากำลังจำอ้าวไปอยู่รอแป๊บนึงได้
แล้วรถฟ้า
ฮะ
ได้เลยค่ะ
ฟ้าลงค่ะฟ้า
มารับ
ฟ้าถือกระเป๋าด้วยค่ะฟ้า
เพราะว่า
สวยครับพี่ชายสวยครับ
มาเลนเหลืองนะคะ
เขากำลังจำอ้าวไปก็ไม่มีแบบเดี๋ยวเขาไปรับอะไรอย่างงี้ไม่มีเลยเหรอ
จำอ้าวคืออะไรก่อน
จำอ้าวไงจำอ้าวอ่ะจำอ้าวรู้จักไหมเนี่ย
ไม่รู้จักคืออะไรอ่ะ
จำอ้าวจำอ้าวเขาจำอ้าวมาจากผับเนี่ยถึงตกปลาแล้วเนี่ย
จำอ้าวคืออะไรวะ
เขาจำอ้าวไง
พี่จำอ้าวคืออะไรมีใครรู้ว่าจำอ้าว
I don't know
ข้าวเม่าเหรอ
จำมั่มหรือเปล่าจำมั่มเหรอคะ
จำอ้าวก็คือแบบว่าไปกำลังไปอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อกำลังไปมาจากผับ ก็คือกำลังมาเหรอ
เดี๋ยววิ่งไปแค่นี้แหละ
ไม่ใช่ข้าวเม่าเหรอ
ครับฮะวิ่ง ทำไมไม่ขับรถเดี๋ยวมานะคะฟ้าไปรับ พ่อแป๊บ วิขอโทษขอโทษครับ
ค่ะไม่เป็นไร
ขอโทษครับ อ้าว ที่รักขึ้นมาแล้ว พ่อคะฟ้ามารับพ่อแล้วค่ะ ขึ้นรถสิคะพ่อ
ครับลูก
คุณพ่อเป็นไงบ้างคะฟ้าคิดถึงพ่อจังเลยค่ะ
ครับลูกคิดถึงลูกเหมือนกันครับลูก
พ่อคะหนูเต้นท่าน่ารักไหมคะพ่อ
ก็ได้อยู่นะ
เกลมาเต้นท่านี้เกล
ยังไงแล้ว
สวัสดีค่ะ
วุ่น
สวัสดีค่ะ พี่เอ
สวัสดีครับ ขายอะไรครับ
ไม่ได้ขายอะไรค่ะ เป็นฟ้าค่ะ
ฟ้าคือใครอ่ะ
พี่ไม่รู้จักฟ้าเหรอคะ
ไม่รู้จักฟ้า
พี่แม่โนเน่ากับไปอยู่ไหนมาวะเนี่ย
มาชูกันแดดดีหมดใจเลยที่ฟ้าให้พ่อ
โห auto-tune นะวะ
ค่ะฟ้าร้องเพลงพอไหมคะพ่อ
ได้นะครับ
โอเคค่ะ
เขาว่าเราขายประกันว่ะ พี่
ประกันอะไรอีกอะ
เราเหมือนขายประกันเหรอ
ก็คล้ายๆอยู่นะ ไม่ก็พวกธนาคาร
ไหนลองเซลฟี่ถ่ายดูดิ
เหมือนนะธนาคารอะไทยพาณิชย์อะเหมือนอยู่
มาชูกาดาดีมุกใจลาที่ฟ้าให้พอรักจึงไม่ได้ลงดีดังที่โดนที่โบซื้อฟ้าหมด
คุณดูฟ้าคนนี้ดิฟ้ากระเป๋าใหญ่เบิ่มเลยมึงดูดิ
ใช้โอ้ในฟ้าหน่อยได้ไหมมันเดินมาได้
ใหญ่มาก
ฟ้าคะกระเป๋าปิดหน้าค่ะ
กระเป๋าบังค่ะฟ้า
จริงจริง
ว่าไงครับ
เจเจอยู่ไหมเจเจพีพีอ่ะ
เจเจไปแล้ว
อยู่หรอมีเบอร์ติดต่อแบบพฤษภาคนอื่นไหมอะ
สายการบิน SCP SCB วุ่น ฟ้าเป็นไรคะ
8 4ไอ้8
มีรถ
แล้วไปไหนคะ
อ่าได้
ไปไหน
ได้ เออเดี๋ยวไป
โอ้ยคิดถึงพ่อจังกอดท้องหน่อย
ก็แล้วอะไรขายประกันอะไรครับเนี่ยหรืออะไร
ไม่ครับเขาเป็นแอร์ค่ะ
อ๋อเป็นแอร์
ค่ะ
ช่วงนี้ร้อนพอดีเลย อยากได้มาอยู่ที่บ้านสักตัวเอาไม่ใช่แอร์หรอ
นั้นเหรอ
อ๋อคนละแอร์
ครับ
กอดหน่อยกอดหน่อยกอดหน่อย
ฟ้ารักพ่อ
ครับรักลูกเหมือนกันนะลูก
รักพ่อมากๆเลยค่ะ
ครับลูกรักลูกเหมือนกันลูกเอ้ยพ่อว่า จะมีเมียใหม่สักคนน่ะลูก ลูกจะโอเคไหมลูก
ถ้าฟ้าเสียตัวฟ้าต้องได้เป็นแอร์นะคะ
ได้ครับฟ้าลูก
คุณพ่อให้ฟ้าเสียตัวไหมคะ
เสียได้ครับแต่ต้องเสียให้พ่อนะลูก
ฮะ
ฮะ
คุณพ่อพูดอะไรคะเนี่ย
แต่พ่อต้อง
คุณพ่อจะไปไหนอีกแล้วคะเนี่ย
อีกอะ
คุณพ่อรักลูกนะ
อยู่
รักลูกที่สุดเลยนะลูกเอ้ย
ฟ้าก็รักพ่อค่ะ
ครับรักลูกนะลูก
เกลรู้จักอวยคมไหม
รักลูกที่สุดเลย
ด้วยทมดมถวย
ฮะ
ฮะ
อะไรอ่ะ
เอาเพื่อนเขาพูดน่ะ
ใช่ของเรามันอวยคม
เออ
เกลแม่งดมเลย
เกลมันดม แล้วเธอจะไปดมไปทำไมล่ะลูก
ตุ๊ด
ใช่มันคือเซ็นเซอร์ไง
เธอเขาสวยไหมคะ
อิจฉาคนมีพ่อแบบฟ้า
แก่ สวยครับสวย
ฟ้าคนนี้อิจฉาทำไม
เขาแก่เหรอ
เออมันก็มีเนาะโอ้ ฟ้าคนนี้ไม่มีมั้ง
เข่า
อ้าว ใช่สิเขามันไม่สวยเหมือนคนนั้นนี่นะ
ใครคนนั้นคือ
คนนั้นน่ะ
ใคร มีครับอย่าพูดไปเรื่อย ขอร้อง
ปกติกำลังดี
เป็นไรอ่ะ
เป็นฟ้าค่ะ หรือจะให้เป็นของเธอล่ะ หืม
ก็อยากให้เป็นอยู่
ไม่ใช่เป็นอยู่แล้วเหรอครับ เธอจะต่อยเขาทำไมเขาเจ็บนะคะเป่าไว้เขาเอ้ยไม่เป่า
เขา
ลูบให้เขาเลย
เดี๋ยวครับเดี๋ยว เอ้ยแป๊บนึงกูเคลียร์หัวอยู่หัวจะระเบิด
ลูบหัวเขาเดี๋ยวนี้นะคะ
อยู่ผับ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 
เลย
เดี๋ยวกูไปแป๊บเดียวแป๊บเดียว
โอ้โอเขาเลยค่ะ
โอโอนะ โอโอนะครับ โอโอเด้อ เขาเข้ามาเขาก็โดนใช้งานเลยเขาเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้
ใครใช้งานเธอเดี๋ยวเขาด่าแม่งให้
ไม่มีใครครับ มันเป็นงานที่เขาต้องทำน่ะ
แน่ใจ แต่ถ้าใครใช้งานเธอหนักๆบอกเขานะ
ไม่มีเลยครับไม่มีใครกล้าใช้งานหนักๆเลย
โอเคครับ
ใช่ ใช่
เธอไม่อยากเล่นกับเขาหรอแบบ ปืนมันแก๊งอื่นเขาก็เล่นกับเขานะแต่เขาขอปืนสามกระบอกเขายังเล่นเลย ขอได้นะเธอแบบเอาของเท่ากันอะไรเงี้ย
เขาไปถามแก๊งเขาก่อนโอเค
ใช่แบบต่อรองได้เลยแก๊งเขาไม่ซีเรียสแค่อยากเล่น
ได้เดี๋ยวเขาไปถามแก๊งเขาก่อนแล้วยังไงเดี๋ยวว่ากันแต่น่าจะต้องหลังวันที่12
ก็มันหลัง12อยู่แล้วแก๊งเขาก็เล่นนู่นน่ะ15เห็น มีแต่วันท้ายๆอะเล่นน่ะ
อืมได้
ใช่เธอ
เอาไปบอกแก๊งเขา
เธออยากเล่นแบบไหนเธอก็บอก
จริงอยากกระทืบเธอก่อนไปเว้ย
ก็มาดิ
ก็มาว่ะ
ก็มาดิแม่งทืบตอนนี้เลยไหมล่ะเมื่อวานกูแพ้แล้วก็ออกอยู่เลย
ปั๊มยาก่อนปั๊มยาก่อนอย่าเพิ่งปั๊มยาก่อนอย่าเพิ่งเอ้ย
เมื่อวานยังแพ้แล้วดิสหนีอยู่เลยเนี่ย
อ่อนให้ครับอ่อนให้
อยากเป็นหนี้
มาดิ กลัว
อยากเป็นหนี้
อยากเป็นหนี้นี่แก๊งไง
อะไร
นะมานี้ได้ไงวะ
แก๊งไง
นี่แก๊งยังไม่ตอนนี้ยังไม่ได้
นี่ไม้เดียวพอ
โอ้
โอ้
ฟ้าค่ะพ่อ
เป็นไง ฟ้ารักพ่อค่ะ ฟ้ารักพ่อ
ฟ้าได้อะไรจากพ่อหรือยัง
ฮะ
ได้อะไรจากพ่อหรือ
ยังเลยพ่อฟ้าบอกว่าลูกฟ้าต้องเสียตัวของฟ้าถึงได้เป็นเดย์พ่อบอกว่า
อันนี้พ่อหรือครูสลา
ว่า ต้องเสียตัวให้พ่อ
พ่อให้นายฟ้าหรือยัง
พ่อหนูเหมือนครูสลาเหรอ
หมายถึงพี่แคมหรือเปล่า
เหมือนเหรอ
หน้าตา
เหมือนมาก อย่ามาว่าพ่อฉันนะ
มึงได้ครูสลาเป็นแฟนเหรอเกล
อย่ามาว่าที่รักฉันนะ
ขนาดที่รักมึงยังขำเลย
ที่รักน่าจะชอบนะ ที่รักเดียวชอบของแปลก
ชอบใคร
ชอบใครเหรอครับ
เอาชื่อไปทางวุ่นวายเฉยเลยโอ้โห
ชอบวุ้นเหรอ
นี่คนนี้เลยชอบคนนี้
พี่นานี่โน ว่าแล้ว
คนนี้ไม่ได้ชอบ
เออ
พ่อกับพ่อรักกันไม่ได้นะ
อะไรนะ
อย่าพูดอย่าพูดตอนเขาฟื้นดิพูดตอนเขาฟื้น
ถูกนะ
เออดิโน
ดานิโนเอาดิ
นี่นายนะ
ครับสภา
มีคนบอกหรือเปล่าว่าพ่อกับพ่อมารักกันไม่ได้
มันรักกันไม่ได้
นายเข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับผม
โอเคถ้านายเข้าใจก็ดีแล้วล่ะ ฉันจะได้ไม่ต้องพูดซ้ำอีกรอบหนึ่ง
มันขี้เกียจอ่ะ
เข้าใจใช่ไหมคะคุณพ่อ
ฉันเข้าใจแล้วน่ะ
ถ้าเข้าใจก็ดีแล้วค่ะ เนาะ
เป็นอะไรอะดิ้ง
อยู่ดีก็มีน้องไอ้เหี้ยเขาคุยกับใครวะ
เป็นดิ้งเป็นอะไรอ่ะ
แต่ว่าเขาต้องไปทำงานอ่ะ
เราต้องทำงานอะไร
ใช่เขาอยากให้ไปด้วยนะแต่ว่ามันเป็นแบบว่าเดี๋ยวเขาถ่ายรูปให้ดูได้ไหม
แต่มันจะดีแล้วนะเธอทำงานอะไรอ่ะ
มันเป็นงานโพโอเปียมครับที่รัก
การละคร
อ๋อ
ใช่ครับเขาอยากให้เธอไปด้วยนะแต่ว่าไม่ดีกว่าเดี๋ยวเขาถ่ายรูปให้ดู
อยากให้ไปที่ไม่อยากให้ไปอ่ะรู้จักหรือเปล่าล่ะ
อยากให้ไปแต่ก็ไม่ให้ไปอ่ะ
อยากให้ไปใช่ครับแต่ว่ามันมีเรื่องที่ต้องคุยใช่ครับ
งั้นเขาไปด้วย
ไม่ได้ไม่ได้
แล้วเขาจะไปโพเปียมด้วย
งั้นไปยืนเฝ้าได้ไหม
กำลังบ้า
ฟ้าไปโพเปียมกัน
ฟ้าติดธุระอ่ะเดี๋ยวต้องไปละ
แหมพูแบบนี้ติดธุระเนาะอยู่ๆก็มีธุระ
ไปจะไปไหมล่ะ
คืออะไรอ่ะเธอแปลกๆ
ฟ้าเดี๋ยวเราต้องเอาไป
ไปได้จะไปไหมล่ะไปได้แต่ว่าเขามีเรื่องต้องคุยกับแกงนิดนึงอ่ะ
ก็แปลว่าเขาไปยุ่งไม่ได้ถูกไหม
ไม่ใช่
แต่ไม่เป็นไรเขาไม่ไปก็ได้
น้อยใจ
พ่อก็พูดตรงๆสิคะพ่อจะรวบรัดอ้อมทำไมล่ะ
เขาเดาใจครับ
ถ้าเขาจะต้องไปโพโอเปียมแต่แล้วก็ต้องไป คุยธุระกับแก๊งด้วยใช่ครับนิดหน่อย
ไม่เป็นไรเขาไป
ใครชื่อนิดหน่อยอ่ะ
แล้วเขาเธออยากให้เขาไปเปล่า
ก็อยากให้ไปด้วยแต่ว่ามันแบบว่า
ไม่เป็นไรน้อยใจ
มันอาจนั่นแหละครับที่รัก
มันมีธุระที่คุยที่เขารู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นอย่าไปดีกว่า
อันนี้น้อยใจไหม
ไม่น้อย
เขาเดาใจ
เขาไม่น้อยใจเขาบอกเธอแล้วไงว่าเขาเจอเธอแล้วเขาก็โอเคแล้ว
ชัวร์
ถ้าเธอไปแล้วเธอไม่มาเจอเขาไม่รู้ทำไม
กอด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 
เขาก็จะน้อยใจแต่ว่า
ครับ
วันนี้เราไม่น้อยใจไงคะ
เอามันไปด้วยป่ะมันไปด้วยป่ะเริ่มรำคาญแล้ว
คิดถึงเธอนะคะ
ฟ้าคนนี้ว่าไงคะ
ครับคิดถึงเหมือนกัน
เขารักเธอนะคะที่รัก
ครับรักเธอเหมือนกันนะครับ
คิดยังไงกับคู่นี้คะฟ้า
ปวดหัวค่ะ
ครับรักเธอนะพุดดิ้ง
ค่ะคุณพ่อ
เปลี่ยนไว
เหลือเกินค่ะ
ฟ้าตัวนี้ก็ตอบด้วยไงตอบ
ฟ้าคนนี้เอาหมด
ไปปั๊มยาไม่ได้วะ
ฟ้ากลับมานี่ค่ะ
ตายตายกูตายตายตาย
ไม่เขาจะบอกว่าใช่ไหมคะแล้วก็เขาจะเรียกพุดดิ้งเฉยๆหรือเปล่า
ฟ้า
แบบพุดดิ้งดูแกเกลด้วยนะอย่างนี้หรือเปล่า
เมื่อกี้พ่อกับฟ้าเขาตีกันอีกแล้วอ่ะเมื่อกี้พ่อบอกว่าอะไรพุดดิ้งสักอย่างนี่แหละเอ้าไอ้นี่โอ้ฟ้าหมดลมไปเยี่ยลืมกินข้าว
เธอแต่มันจะโพไม่ได้แล้วนะ
มีเอดีไหมอ่ะ
แม่เดี๋ยวหนูชุบ
มันเป็นงานดำอ่ะ 4-5 ก็ทำไม่ได้ละ
เขาถามแป๊บ
จะทันเหรอครับ
แต่ว่าน่าจะมีเรื่องที่จะต้องคุยใช่ครับ
เดี๋ยวก็ดีกัน
เป็นเรื่องปกติ ผีเข้าผีหลอก
ไปแล้วนะ
พร้อม
ไปแล้วเด้อ
เจอกันครับที่รักของ
พุดดิ้งอยู่ยาวไปไหนอ่ะ
ครับคิดถึงเด้อ
อยู่นะเหรอคะ
เจอกันนะคะที่รัก
ไปไหนไม่รู้
ครับเจอกันนะครับที่รัก
เกลขอข้าวหน่อยค่ะขอข้าว
ครับที่รักบ๊ายบายนะ
ก่อน
บ๊ายบายครับพี่แมว
บ๊ายบายครับที่รักทุกคน
ฟ้าค่ะเอาข้าว
เจอกันครับ
ค่ะ พ่อ
ครับ
เลขอะไรครับเลขอะไรครับพ่อ
ค่ะ
หนึ่งนะครับเลขอะไร
พ่อพ่อ
เลขอะไร
ว่าไงลูก
1590ค่ะ
ลูกรัก ว่าไง
ขอบคุณค่ะ
ว่าไงลูก
เมา พ่อมึงตาย
อ้าว
โอ๊ย
พ่อมึงตาย
ทำไมพ่อเสียงขาวจังเลย
ไหนพ่อค้างใหม่สิพ่อค้างยาว
อ๋อ
ฟ้าคะเราไปกันดีกว่า เอารถฟ้าหายอ่ะ ใครเอารถฟ้าไป ใครขโมยรถฟ้าไปวะ